ระวังไม่ได้เลย
อย่าร้อง
เชียร์ได้ไหมใครเชียร์เนี่ย
ถ้านายจะย้ำใครก็ห้ามไม่หยุด ทางกัน ก็ไม่อยู่ ลิงบุตรจำลองเดี๋ยวมึงต้องรู้ จะให้มึงดูความร้าย ชีวิตจะชวดถ้าอวดแอ ไปเลยนะแจ๊คนำไทย
สั่งสอนหน่อยสั่งสอนหน่อยเลยเนี่ย
น้องนายมายาม
โอ้ย
มันก็ไม่สิ่ง ย่ำแย่ น้องคิดว่าแน่ หรือนี่ ถ้ามาเจอ กับพี่ต้องตาย ว่าใครจะยักหรือใครจะแย่มันก็ไม่แน่หรอกนาย
อีนุ่งไป มึงนี่มันแปลกไม่เข้าเรื่อง ถ้ามึงอยากจะลองดี จัดมาใหม่พวกมันสิวะ
สู้ครับอย่ายอมแพ้ เดี๋ยวบ้าง โอ้ สุดยอดเลย ในเมื่อไปแล้วเรามาปั๊มกันต่อ โอ้โห
หน้าตาหล่อเหลาอย่างเราเนี่ย
อะไรนะ
หล่อเหลาอย่างเราเนี่ยเป็นคนดี
ได้อย่างเองอะหล่อได้แต่กูต้องไปเหลาอีกนานเลย
เออ
คุณผู้หญิงครับ ทำไมคุณผู้หญิงเดินทางมาเจอคนร้ายมันก็ไม่น่าจะเกิดอันตรายขึ้นเพราะว่าคุณผู้หญิงไม่ได้มาคนเดียว ก็พาหมามาเดินตลาดด้วย อะไรนะ คน
คนสวย
อะไรนะ
คนสวย
นี่บอกตรงๆนะระหว่างเจอมึงกับหมาปักกิ่งเนี่ยมันไม่ได้ต่างอะไรกันเลย
ทำไม
นี่อย่าเวลานอนอย่าไปนอนตะแคงนะ
จะไปนอนตะแคงทำไมอ่ะ
ตามึงจะไหลรวมกันนะเธอ คุณผู้หญิงคนนี้ก็ใจหาเพื่อนเดินนะ
ทำไมอ่ะ
ก็เนี่ยเขาเรียกว่าคนฉลาด
เออ
ก็คิดดูจะเดินสองคนใครจะมองมัน ก็มองมึงคนนี้คนเดียวเลยแหละ
โอ้ดิว่าพี่อ่ะ
สวยจ้าสวยสวย
โอ้ยดูเบรกดูเบรก
สวัสดีครับคุณผู้หญิง
สวัสดีค่ะ
คุณเป็นคนแถวนี้หรือเปล่าเนี่ย
ขอบคุณคุณมากเลยนะคะ
สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ไม่ใช่ระวังตัวนะ
นี่มึงกัดสวัสดีกันยัน3 ชั่วโมงแล้วเลิกเลยใช่ไหมเนี่ย
คือ
สวัสดีครับ
ถ้าฉันสวัสดีค่ะ
อะไรของมึงเนี่ย
นี่
บ้านี่ดวงเก้านะเนี่ย
อะไรนะ
ดวงเก้า
ดวงเพื่อนกูยังไม่ปล่อยเอาไว้เลย ดวงเก้ากูจะเลี้ยงเอาไว้ทำไมล่ะ
ถ้าไม่ได้คุณสองคนสโหนต้องแย่แน่ๆเลย เออ ขอบคุณมากนะคะ
มารยาทดี สุดยอดเลยสุดยอดเลยมารยาทดี
คือผมไม่ใช่คนแถวนี้หรอกครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับเอางี้เดี๋ยวมึงไปซื้อเวลาสัก3 ชั่วโมงไปนั่งสวัสดีกันไป เวลาเขาไม่มีมาให้สวัสดีถึง3 ชั่วโมงนะ
ผมนามว่ามนตรี ไม่ใช่คนแถวย่านบ้านนี้
มนตรี
ผมเป็นทหารในเมืองครับ
โอ้ทหารไปเป็นทหารในเมืองเลยเหรอ
ครับผม พวกเราสองคนเป็นทหารไม่ใช่ทหารธรรมดานะครับ
หาอะไร
พวกเราเป็นรั้วของชาติด้วย
โอ้
ครับผมวันดีคืนดีผมจะไปพันรั้วตำลึงที่บ้านคุณด้วย
เนี่ย
นี่บอกตรงนะ
ทำไม
มึงเหมือนหมาพุดเดิ้ลมาก คนอะไรนะ
ใช่
น่ารักทั้งคู่ทีเดียว ดูเขาไว้ดูเขาไว้เนี่ยดูคู่นี้เขาไว้
น่ารักอ่ะ
สาวสาวสาวสะเพย
เจ้าชู้มานานเลย
เดินแม่เดินมาตามทาง รักอนง องค์สำอาง สาวสีห่มสี รักอนง องค์สำอาง สาวสีห่มสี เอ้ยใส่กำไร เออ แหวนใด ทองใดอย่างดี ทองดีๆเพชรพลอย พลอยงาม ทองดีๆเพชรพลอย
อยู่เฉยๆแบบเขาเนี่ย
พลอยงาม งาม
มองชะไม มองชายรูปงาม
อิจฉาเหลือเกินู
ด ไม่หวัน คลั่ง คล้ำมีความพอใจ ดูไม่หวัน คลั่ง คล้ำมีความพอใจ
น่าอิจฉา
ถูกใจ จริงๆมาขอรัก ทั้งทิ้งกลัวจะทิ้งน้องไป มาขอรัก ทั้งทิ้ง กลัวจะทิ้งน้องไป
แหมถ้าได้สองคนนี้ไปทำกล้วยบวชชีสบายเลย แม่งหวานจับใจเลยพระคุณเลย นะ น่ารักทั้งคู่เลย ทำไมมึงไม่ไปตายใหม่แล้วเกิดมาเป็นเขาล่ะ สุดยอดเลย ฝากผลงานการแสดงของพวกเราไว้ด้วยทีมงานรวมเกล้าลูกสาวพ่อแก่ สุดยอดเลย
รักเธอที่สุดดูเป็นจุดสนใจ เธองามเสียจริงเธองามเสียจริงงามกว่าหญิงใดๆถ้ารักจริงเหมือนว่า โปรดเมตตาได้ไหม แม้ไมตรีมีให้ ไว้วันใหม่จะมา
รักคนแสนหล่อรักคนแสนหล่อไม่ติดต่อก็มา
เชิบ
รักพี่พอเพียง พอเพียงหวังรวมเตียงวิวา
ดีมาก
น้องกลัวคอยกา หลอกให้มามองหา
ถ้ารอปีหน้าที่จะมาแต่งงาน
น่าอิจฉาจังเลย
อะไรนะ
น่าอิจฉา
ก่อนจะน่าอิจฉามึงไปทำหน้ามึงให้ดีก่อนดีไหม ยังจะน่าอิจฉาอยู่อีก
รักเธอที่สุดรักเธอที่สุดดูเป็นจุดสนใจ เธองามเสียจริงเธองามเสียจริงงามกว่าหญิงใดๆถ้ารักจริงเหมือนว่า โปรดเมตตาได้ไหม แม้ไมตรีมีให้ ไว้วันใหม่จะมา
รักคนแสนหล่อรักคนแสนหล่อไม่ติดต่อก็มา
รักที่พอเพียงรักที่พอเพียงหวังรวมเตียงวิวา
กลัวคอยกา หลอกให้มามองหา
ไว้รอปีหน้าที่จะมาแต่งงาน
สุดยอดเลยโอ้ยนะ ดีมาก